มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้หัวหน้ากลุ่มมานั่งด้วย ไม่ได้ไม่ได้มีรายได้เยอะ เหมือนกับเหมือนกับที่ เพราะนั้นพวกนี้รายได้รายได้ของท้องถิ่นมันสูง รายได้ของท้องถิ่นดำเนินการเรื่องของ อย่างที่เราเห็นเนี่ย
สาธารณูปโภคต่างๆไทยไทย
กับช่องกับไทยพีบีเอส
พี บี เอส
นะครับ
ครับ
ครับในในในของจังหวัดพะเยาเองเนี่ยนะครับทางปปช.จังหวัดพะเยาในประการแรกนะครับเราก็ได้ดูในเรื่องของ ใน ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยนะครับ เรายังไม่พบอะไรที่ ที่ไม่ถูกต้องนะครับในเรื่องของก็ในเบื้องต้นเราดูว่าสมเหตุสมผลนะครับไม่มีอะไรที่ เป็นอย่างเช่นปรากฏเป็นข่าวนะครับในหลายท้องถิ่นในหลายจังหวัดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในประเด็นนี้นะครับในส่วนของปปช.ประจำจังหวัดพะเยาเองนะครับก็ มีเครือข่ายอยู่นะครับทั้งเก้าอำเภอ เราก็ได้แจ้งไปยังเครือข่ายของเราแล้วนะครับให้ช่วย สอดส่องนะครับ ให้ช่วยดูว่ามีอะไรที่ไม่พึงประสงค์หรือไม่ถูกต้อง หรือนะครับหรือไม่คุ้มค่านะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวหรือไม่ ในขณะนี้เองเนี่ยยังไม่ได้มีการยังไม่ได้มีการแจ้งเบาะแสนะครับทั้งในส่วนของเครือข่ายเองในส่วนของ สื่อมวลชน นะครับในพื้นที่จังหวัดพะเยาเนี่ยอย่างไรก็ตามประเด็นนี้เราก็ยังไม่ได้ ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับในส่วนของการดำเนินการเนี่ยสัปดาห์หน้านะครับผมและทีมงานเนี่ยจะลง จะลงพื้นที่ ไปสำรวจให้ครอบคลุมทั้งหมดทั้งเก้าอำเภอนะครับ
เออนายกนายก ติดไฟส่องแสงสว่างที่เป็นประติมากรรมเนี่ยคือ ติดไปอยู่วัดทำบอก
ดูวัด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 ตั้งหงที่หนึ่ง
วัด วัดตั้งหง
จะไปถ่ายรูป
ทำนกยุงที่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ประติมากรรมที่ไหน
มัสคอต